สวัสดีครับ พบกันในกีตาร์ห้านาที อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ ใน อี พี นี้ก็จะมา ฝึกกันเรื่องของ Blue Skill นะครับ เรื่องของ Blue วันนี้ก็มีเรื่องมา ชวนให้ฝึกนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการนำ Blue Scale เนี่ยนำไปใช้ในเพลงทั่วไปอย่างไรดีนะครับ วันนี้มีแนะนำดังนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าเพลงเป็น คีย์ A นะ เป็น คีย์ A นะครับ มีทางเดินคอร์ดเป็นแบบแนวป๊อปเลย pop style เลย ก็คือมีทางเดินคอร์ดแบบฟังง่ายๆหน่อยนะครับ เช่น คอร์ดที่หนึ่งมาแบบนี้นะครับ คอร์ดที่หก คอร์ดที่สองนะครับ คอร์ดที่ห้านะครับ ทีนี้ วิธีการโซโล่นำ Blue Scale มาใช้นะครับ ผมแนะนำสองแบบดังนี้นะครับ แบบที่หนึ่งนะก็คือเราใช้ Major Blues นะ Major Blue Scale มา ลุยเลยนะครับ ก็ทบทวน pattern ก่อนนะ อันดับแรกทบทวน pattern ก่อน นะครับ pattern ที่หนึ่งนะ pattern ที่สอง อ่า pattern ที่สาม อ่ะ ผิดโน้ตที่หนึ่งไม่เป็นไรนะ <laughs> อ่าต่อไป pattern ที่สี่ อ่าต่อไป pattern ที่ห้านะครับ อ่าอันนี้ก็คือ Major Blues นะครับ ทีนี้เราลองโซโล่ดู นะ ลองไล่มาเรื่อยๆนะครับ อ่า ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือการนำ Major Blue ไปใช้ ทีนี้อีกแบบนึงลองดูนะครับ เอา Minor Blue มานะ Minor Blue ก็จะเป็น pattern แบบนี้นะครับ อันนี้ผมเริ่มจาก pattern ที่ห้าของมันนะ ต่อไป pattern ที่หนึ่ง ต่อไป pattern ที่สองนะครับ อ่า pattern ที่สาม อ่า pattern ที่สี่ อ่า pattern ของ minor blue scale เนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้สเปซสปะได้นะครับเราต้องนำมาใช้แบบมีศิลปะนิดนึงก็คือนำมาผสมผสานในช่วงที่เป็นคอร์ดส่งจะดูดีกว่านะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับจากประสบการณ์ในการใช้ ก็คอร์ด progression ของ ที่เล่นเนี่ยมันจะมีคอร์ดหนึ่งใช่ไหมครับ คอร์ดสองนะในห้องที่สองคอร์ดสามก็จะเป็น คอร์ดที่ในห้องที่สามก็จะเป็น B minor แล้วก็คอร์ดสุดท้ายเนี่ยในห้องสุดท้ายก็จะเป็นคอร์ดที่ห้า แนะนำเล่นในช่วงของคอร์ด ห้องที่ที่ ที่ที่ที่สี่เนี่ยนะผมพูดผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นคอร์ดที่ห้านะเป็นคอร์ดที่ห้าก็คือคอร์ด อี เซเว่น เนี่ย เอาง่ายๆก็คือเล่นบนคอร์ด อี เซเว่น แล้วกันนะครับในห้องที่สี่เพราะว่าเรามีอยู่สี่ห้องตอนนี้เราเล่นอยู่สี่ห้อง มี A F sharp minor B minor แล้วก็ อี เซเว่น นะครับเพราะฉะนั้นเล่น B A minor blues บนคอร์ด อี เซเว่น นะนอกนั้นลองเล่นเป็น A major blue ทั้งหมดนะครับ อ่าลองดูนะครับ อ่า อี เซเว่น ละอ่าทีนี้ลองเริ่มที่ A major blue minor blue อ่าลองไล่มาเรื่อยๆนะครับ major blue ละ minor blue อ่า major blue minor blue อ่า major blue minor blue อ่า major minor blue อ่า นะครับสลับกันไปแบบนี้นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับพบกันใหม่ในกีตาร์ห้านาทีครับ